สวัสดีค่ะ รวยรวยลวดถักตาข่ายพันล้านค่ะ วันนี้นะคะ ฝนหมดแล้วนะทุกคนกำลังจะล้อมรั้วที่บ้านกัน เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
เอาน้ำมาแล้ววะ
ที่ล้อมนี้ก็เพราะว่าไอ้ตัวเล็กๆนี่เลยนะคะ นี่เลยที่บ้านเลี้ยง
เอาว่ากันกิน
นี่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  เดี๋ยวเอาน้ำไปส่ง นายช่างกันค่ะ นี่เลยนะคะลูกค้าสำหรับ2ม้วนที่มันต่อกันแบบนี้เลย ถ้าลูกค้าอยากได้ให้มันเป็น ม้วนเดียวกันนะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกเส้นหนึ่งแล้วก็เชื่อมต่อกับอีกม้วนหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นความยาวม้วนเดียวกันยาวๆไปเลยนะคะ อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ว่า
มันสวย
มันสวยเนาะมันไม่แบ่งกันอยู่นะคะ ได้ไหมให้จับตรงไหนให้
จับค่ะจับ เดี๋ยวนะฉันอันนี้เกี่ยวไว้ก่อน
นี่เลยนะคะ เกี่ยวสองอันนะคะสองเขาเรียกว่าอะไร
สองเส้นชนกัน
สองเส้นชนกัน แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งมา
เกี่ยวกลาง
เกี่ยวแบบนี้นะคะหมุน
มันก็จะได้เป็นม้วนเดียวกัน
นี่นะคะ ตอนแรกมันอยู่คนละม้วนแบบนี้
ภาษา
นะคะ ขออภัยในการแต่งตัวไม่เรียบร้อยเพราะว่าอันนี้ล้อมกันที่บ้านเองนะคะ ล้อมที่บ้านเอง
เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นขนาดความสูง 1.50 เมตรนะคะลูกค้า 1.50 เมตรตัวนี้ช่องตา 2 นิ้วทั่วไปนะคะ ที่เราขายกันดีๆนะคะ ตอนนี้ก็คือหมดหน้าฝนแล้วลูกค้า หมดฝนแล้วตอนนี้ก็คือเริ่มล้อมแล้วนะคะ เริ่มล้อมส่วนที่ ฝังเสาไว้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะเสานี่จะใช้เป็นเสา 2 เมตรหน้า 4 นิ้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเราล้อมกันเองนะคะ ล้อมกันเองที่บ้านนะคะ
เดี๋ยว มาหมุนมา เดี๋ยวมาพอมาโอ เค เดี๋ยวเด้อ
เมื่อเราประสานกันเสร็จแล้วก็จะเป็นม้วนเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกม้วนหนึ่งก็ ลากตึงไปเลยนะคะ ลากตึงไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ตัวเล็กๆ ก็ดึงให้ตึงๆนะคะ ให้ตึงๆเนาะ มันจะมีกิ๊บล็อกที่ฝังอยู่กับเสาแบบนี้นะคะ ฝังอยู่กับเสาแบบนี้เราก็ใช้กิ๊บล็อกนะคะ ล็อกตรงนี้เลยนะคะ ล็อกลวดเราไว้นะคะ
ล็อกเสร็จก็ค่อยเอาลวด ถ้าอยากซื้อลวดแบ่งไปรัดให้มันแข็งแรงก็ได้
ถ้าให้แข็งแรงก็สามารถซื้อลวดแบบอีกแบ่งหนึ่งนะคะ ลวดเส้นไปมัดรอบเสาอีกรอบหนึ่งเนาะ แบบนี้นะคะ
เราขายกิโลละ40 บาท
นี่นะคะ แบบนี้เลย
เราจะรัดอีกอยู่ไงเราก็เลยไม่ได้ไอ้นี่อะไร
โอเค เดี๋ยว นี่เลยนะคะลูกค้า กันน้องหมาน้องแมวไก่นะคะ ไก่ม้าแมวที่ชอบแอบมาคุ้ยขยะ ในบ้านเราได้เลยนะคะลูกค้า สำหรับใครที่กำลังมองหารั้วลวดตะข่ายนะคะ ตอนนี้นะคะราคาดีมากๆนะคะ หมดหน้าฝนแล้วก็สามารถทักข้อความสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้มีบริการส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะสำหรับใครที่สั่งเยอะก็สามารถทักข้อความสอบถามได้เลย ตอนนี้มีบริการอยู่ที่ความสูง 1 เมตร เมตร 20 เมตร 50 เมตร 80 แล้วก็ความสูง 2 เมตรนะคะลูกค้า ตา 2 นิ้วทั่วไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นลวดไซส์ 2.5 ลวดหนาๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ลวดหนาๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจก็สามารถทักข้อความได้เลยนะคะ